ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาส่งรถมือสองหนึ่งมมคอควายหกศูนย์สามศูนย์ให้กับพี่คมกิจคุณดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่มารับรถที่ไหนจ๊ะ
อ่าเบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ขอเสียงดังๆนิดนึง
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ถนนศรีนครินทร์ครับ
เบสคาร์เซ็นเตอร์ถนนศรีนครินทร์นะคะอยู่ท้ายซอยแบริ่งเนอะ
ครับ อยู่ท้ายซอยแบริ่ง
คันนี้เอกสารยุ่งยากไหมพี่
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเอกสารครบก็ผ่าน
เอก หรอ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ ไปดูในรถกันว่าเป็นยังไงนะ ค่ะ แล้วพี่คมกิจวันนี้มารับรถแล้ว เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
อ๋อไม่ยุ่งยากครับผมเอกสารที่เตรียมมาครบก็ผ่าน
ไฟแนนซ์ง่ายเนาะ
ครับ
อนุมัติง่าย รับรถไวด้วยนะคะ รถคันนี้ถูกใจเนาะ
ใช่ครับ
ถูกใจมากมากเลย ยังไงขอขอบคุณพี่นะคะ ที่มาออกรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์กับปุ้มปุ้ยนะคะ ค่ะยังไงสนใจออกรถแท็กซี่มือสองและป้ายแดงนะคะ ติดต่อปุ้มปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สี่ หก และ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ หก ค่ะ